จัดไป ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่7อัลบั้มชุดที่7เปิดทั้งวันทั้งคืนคนสเวนเจ็ดเอ็ดเจ็ดไปเจ็ดมายังไม่เข็ด อยากได้เด็กกลุ่มนี้เลย สดไว้ใจสดจริงไว้จริงไม่บิดเบือน SUN เรามาเตือนเดี๋ยวจะหาไม่เตือนสายสายต้องใส่ชุดเก็ตที่นานแล้วไม่ได้รับก็7 ปีบอกให้คืนดีก็วันนี้แหละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้แหละคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องมี7 วันอ่านโลกจะพยาอาสกี7ลำเอาเดี๋ยวคำผมก็แค่เล่นคำนะ
คำไม่ได้ผมได้คำเป็นประจำ
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ด ขึ้นสูง แล้วลงให้ต่ำ
สวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เคยหมกเม็ดแล้วเขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร
ชั้นเจ็ดไม่มีเคยมาแสกไม่มีการโอนที่ไม่เรียกว่าขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่มีคาร์บอมมือบอกคนบอกให้คนต้องตามขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีกอล์ฟแสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง SMS MMS ให้แฟนมันจับได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมป์เขามีน้องๆให้คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินทำยังไงก็ขึ้นมาที่สวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด เดี๋ยวส่งไมค์ไปทางไหน ขอเสียงทางนั้นให้ผมหน่อยแล้วกัน เตรียมตัวเตรียมตัว Say ho Say ho Say ho รวมกันมา ต่อไปถ้าผมร้องว่า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจากขอให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่พูดว่าขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับพี่โอเคไหม โอเคไหม ถ้าโอเคเตรียมตัวให้ดี
แข่งเจ็ตสกี
ได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใส่เบอร์7
โตโยต้ามาสด้ามิตซูแต่ GM อยู่ก็คงต้องซีรีส์7
สร้างบ้านเมืองสวยสดใสเกตุนทำคนไทยก็ต้องใส่รวมทั้งเจ็ดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่จะตาย SUNGI ก็ยังต้องมีเลขเจ็ดขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ดังกว่านี้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด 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 ผมรู้ว่าคุณชอบเจ็ดโอเค